หลอนเวอร์ฮาโลวีนสุดสะพรึงจุ๊บแจงหลินร่วมโลงแตกจัดจบไปแล้วค่ะ อย่างน่าสะพรึง อึ้งทึ่งแรงเวอร์เวอร์กับงานประกวดแต่งหลอนวันฮาโลวีนลานหน้าห้างดังเดอะแพลตินัมแฟชั่นมอลล์ประตูน้ำโซนโรงแรมโนโวเทลที่จัดโดย MAI Organize โดยผู้บริหารสาวสุด strong ไหมจิรนันท์ห้องแซงงานนี้ได้รับเกียรติจากดาวดังมาร่วมเป็นคณะกรรมการนำโดยจุ๊บแจงวิมลพันธ์หรือนางจวงจากละครโคตรฮิตทางช่อง 3 บุพเพสันนิวาสและดาราสาวสวยหลินนุสราจัดเต็มจริงมามากถึง 28 ทีม ผู้เข้าประกวดแต่ละทีมต่างแต่งตัวได้อย่างสุดฤทธิ์สุดเดชทั้งหน้าหลอนแรงหน้าฮาหน้าตกใจหน้ากลัวหน้าเวอหน้าอึ้งแตกทั้งมาในทีมธี่หยดผีสารผีเด็กผีเจ้าสาวมีครบไปหมดทำเอาคณะกรรมการให้คะแนนตัดสินใจแทบไม่ถูกเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ไหมนะคะจาก MAI Organizer ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ The Platinum Fashion Mall นะคะ ซึ่งพี่เอ๋นะคะ ตอนวันนี้มาเป็นตัวแทน ได้ให้โอกาส MAI ได้เข้ามาร่วมงานที่นี่นะคะ ก็อยากจะจัดในกรณีพิเศษประกวดเนี่ย คือตั้งใจคิดว่าอยากทำเป็นจิมมิคเล็ก ๆ เพื่อให้มันมีสีสันภายในงาน แต่ปรากฏว่าได้รับความร่วมมือจากผู้เข้าประกวดอย่างล้นเหลือมาก ๆ เลยค่ะ
เรียกได้ว่า feedback ดีหลังจากประกาศรับสมัครเลยใช่ไหมคะ
มากค่ะมากมากมากจนหัวค่ำนี้จะมีมาอีกก็เลยไม่กล้าที่จะรับแล้วเพราะว่าพื้นที่มันเล็กมากแล้วมันไม่เอื้ออำนวยสำหรับการที่เราจะจัดงานใหญ่อะค่ะ เราก็คิดว่าเราจะทำเล็กๆกันไปก่อน ปีนี้ลองชิมปีหน้าเอาใหม่
นี่ชิมแล้วเหรอคะแม่
ชิมค่ะชิม
นี่ชิมแล้วเหรอคะ
ณตอนนี้มีเข้าประกวดทั้งหมดกี่คนคะตอนนี้
ตอนนี้ประมาณ 30 แล้วค่ะ
โอ
30 จากที่ตอนแรกเราตั้งใจไว้ว่าขอแค่สัก
้
10 หรือ 15 นะคะ พอให้มาเป็นจิมมิคกับชาวต่างชาติที่เขามาเดินเที่ยวแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะกะว่าจะทำอะไรสนุกสนานกันกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมีคนสนใจเยอะเราก็รู้สึกดีใจอะนะคะ ถือว่าผ่านไปด้วยดีปีหน้าก็สู้ต่อ
และทางแพลทินัมล่ะคะวันนี้ได้มาร่วมกิจกรรมเป็นไงบ้างคะ
ก็ยินดีค่ะที่ทางคุณไหมเขาจัดกิจกรรมอันนี้นะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้สถานที่เราเนี่ยเน้นนักท่องเที่ยว
ค่ะ
แป๊บนึงค่ะ เพลง ปิดเลยค่ะปิดเลย เอาใหม่
<chuckles>
เอาใหม่
พอนะคะอ่ะในส่วนของแพลทินัมรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็รู้สึกยินดีนะคะที่ทางไหมมาจัดกิจกรรมตรงนี้ให้เรานะคะ เนื่องจากตรงโนโวเทลเนี้ยเราเน้นนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่แล้ว แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเศรษฐกิจที่เราต้องฟื้นฟูประเทศ เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ก็ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เป็นเหมือน international event เหมือนกันนะคะ แต่เป็นเล็กๆแล้วเดี๋ยวปีหน้าเราคุยกันแล้วว่าเราจะจัดใหญ่เป็นในปีหน้าอีกเหมือนกันค่ะ
ในส่วนของเกณฑ์การตัดสินนะคะ วันนี้จำเป็นไหมคะว่าผู้ชนะจะต้องน่ากลัวอย่างเดียวเลยแต่งมา
ไม่ค่ะ อยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เอาอุปกรณ์ที่มาตกแต่งนะคะ คือเราจะมีหัวข้อให้คณะกรรมการตัดสินทั้งหมด การตัดสินเป็นธรรมแน่นอนค่ะ
การ present มีส่วนไหมคะ
การ present ความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็คิดว่าเอาอุปกรณ์อะไรมาตกแต่ง คือหาวัสดุอุปกรณ์ที่ safe ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของลีล่ะคะวันนี้ได้มาร่วมงานรู้สึกไงบ้าง
น้องหลินโดนเชิญ
ขา
ได้มาร่วมงานเออรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นเพราะว่าปกติไม่เคยไปงานฮาโลวีนเลยนะ
อืม
ใช่ก็วันนี้จะแต่งยังไงดีอะ
อ่า
สรุปก็ได้คอนเซปต์มาว่าวันนี้มากับเพื่อนสาวก็เป็นผีไม่มัวละกัน
อ่า
วันนี้
วันนี้เราดูไม่ค่อยแบบว่าเอฟเฟกต์นะมันสู้
เออ
ฮะ
พี่จุ๊บแจงไม่ได้เลยนะ
ว่าย
ไม่ทันไง
ว่าย แต่งไม่ทันแต่งไม่ทันแต่งไม่ทันค่
แต่งไม่ทัน
เอออ่ะแล้วพี่จุ๊บแจงคะ
ะ ค่ะก็ตื่นเต้นสนุกนะคะ มาปุ๊บนี่โอ้โหแต่ละคนอลังการจัดเต็มนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ ได้มาร่วมงานกับทางแพลตินัมแล้วก็ทาง MAI นะคะ Organizer ค่ะดีใจแล้วก็วันนี้รู้สึกว่านะคะเขาบอกว่ามีจัดเต็มทุกทีมค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าทีมไหนจะได้รางวัล
ในส่วนพี่จุ๊บแจงต้องดูแบบว่าในเรื่องของการ present โดยเฉพาะไหมคะ
ใช่ค่ะ ดูการแสดงดูการ present การใช้อุปกรณ์ว่าเล่นยังไงให้ปังเล่นยังไงให้ตัวตรึง ค่ะ
แม่แต่แม่แต่งเกินผู้เข้าแข่งขันนะ
อ๋อเหรอ เบาๆเบาๆค่ะ
ไม่คือวันนี้แม่ประกวดได้
เออเบา
เห็นว่าแค่ปีแรกแต่เงินรางวัลสูงมากเลย
ใช่อยากให้ช่วยพูดถึงของรางวัลสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ รางวัลที่1นะคะ ก็เราจัดไว้ที่ 10,000 บาท
ๆค่ะ
รางวัลที่2 8,000 รางวัลที่3 5,000 บาทนะคะ แล้วก็มีรางวัลชมเชย2รางวัลค่ะ
ค่ะ
แบบนี้ถ้าเกิดคือตอนนี้แน่นอนแหละว่าปีนี้กิจกรรมคือได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยมเลย ปีหน้าจะมีไหมคะ
มีแน่นอนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามีที่ไหนก็คอยติดตามชมกัน
ว้าว
จะทำเวทีให้ใหญ่และสร้างสรรค์กว่านี้ค่ะ
ค่ะ